เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ รถปี สองพันสาม ภายในยังสวยตัดแผงสวิตช์ลายไม้ เครื่องดี แอร์เย็น สีสันเงาวิ้งกันเลยทีเดียว พวงมาลัย power ครับ เกียร์ออโต้ นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ สีสันยังสวยโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็ดูคันนี้ก่อนครับ เป็น มิตซู ซีเดีย ครับ ปี สองพันสาม เครื่องดี แอร์เย็น เครื่องเสียงมี ภาษีปีหน้าเลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ สีสันสวยงามครับ พวงมาลัย power ภายในสะอาดสวย ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบปกตินะครับ ตัวเบาะข้างหน้านี้มีรอยยับบ้างตามรูปนี้เลย นอกนั้นก็สวยงามโอเคครับ พร้อมใช้ได้เลยครับ ห้องโดยสารสะอาด พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับไปก่อนครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ